ครับสวัสดีครับพี่น้องผม มาแล้วมาแล้วรายการมนต์ขบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง ขณะนี้บ่ได้ไปไสแล้วครับพี่น้อง ขึ้นบนหลังคากำลังจะ ต่อ นะครับที่พักให้หมาครับ กำลังสิขึ้นมุงหลังคาพี่น้องครับ กำลังจะมุงหลังคาครับอ่ะมาเบิ่งกันครับพี่น้อง มาเบิ่งกันบรรยากาศนะครับแดดกระแดดครับมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอ่ะเบิ่งนำกันครับ โอ้ย เกือบล่มเกือบล่ม นี่คือลุงใหญ่ครับ โอ้ยเกือบล่มมั้งหัน แดดออกมาแล้วครับพี่น้อง แดดออกมาแล้ว แดดออกมาแล้ว กำลังจะขึ้นมุงหลังคาถ้ามุงหลังคาแล้วก็จะโอเคอยู่ครับอากาศ จะบ่ร้อน นี่กำลังขึ้นครับกำลังขึ้น ขึ้นคานเสร็จเรียบร้อย ตีขาวตีขาง ตีกระทง ก่อนจะมุงสังกะสีครับพี่น้อง กำลังวัดครับ ตัด ง่ายแล้วก็ตัดบ่ นี่นี่ตัดนี่ง่ายมัน ง่ายง่ายขึ้นตัดออกเพื่อให้มันชนกับตัวนี้ ใส่นี่ตัดเอามันนี้ ครับ ต้องยกแพ้แพ้ว่าเลื่อยเอาเลื่อยไหมพ่อนี่ลูก แพ้ เอาเลื่อยไหมพ่อ เลื่อยเลื่อยเลื่อย นั่นเด้อยู่อยู่ในหม่องถังนี่เลื่อยสีเหลือง อ่ะพี่น้องผมมาเลื่อยไม้ก่อนครับ เลื่อยเลื่อย ได้บ่ลุงสามี อ่ะ มาเลื่อยน้ำกัน พี่น้องผมถึงบ่ บ่พออีก บ่พออีก อีกบ่ เหลือ
บ่มันเลื่อนลามเลย
เหลือหลายบ่ลงอ่ะ นิ้วครึ่ง
โอ้ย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 อันนั้นผิดแล้ว
บ่ได้
ต่อผิด
แน่ เอาลงไหม
ลงไหม
<laughs> เอาลงไหม
เจ้าคือการที่นั้นง่ายกว่าเราตั้ง ครับผมยังดอก
ถอนออกคือเก่า
ลงล่าง
ฮะ
แบบมันก่อนเฮ็ดตัวนี้ เออติดแบบก่อน
เห็ดไม้เห็ดไม้ครับพี่น้อง ทำไมทำไม มันบ่ได้ฉากบ่ได้หยังกันครับพี่น้องโอ้ยแดดแดดแดด แดด นี่อีกมือหนึ่งครับพี่น้อง อีกมือหนึ่งของการสร้างบ้าน สร้างบ้าน เรือนหลังงามให้กับ คุณหมา กว่าจะขึ้นบ่แม่นธรรมดานะครับมีการวัดน้ำวัดระดับ วัดน้ำวัดระดับ โอ้เฮ็ด ดี ดี ไม้ก็มีแต่ไม้ระดับครับพี่น้องพี่น้อง มีแต่ไม้มีระดับ ต้องแก้ <laughs> นะฮะ ไม้บ่แม่นธรรมดามีแต่ไม้สักครับเฮ็ดให้มามาอยู่ โอ้ยธรรมดาครับพี่น้องนี่ อันนี้บนหลังคาข้างในมื้อนี้แดดๆร้อนๆแดดๆบดๆนะครับพี่น้อง แดดแดดบดๆ นี่ แดดแดดบดบดอ้าวนี่บรรยากาศครับพี่น้องผม บรรยากาศบ้านผาน้อยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย อันนี้คือหน้าเขาเขาครับ หน้าเขาเขา ก็พอได้กล้วยได้เกี่ยวนะพี่น้องพอได้เกี่ยวแหละแต่ว่าเขาบ่ได้เกี่ยวแต่สิเกี่ยวยากอยู่ครับ เพราะว่า เขามันล่มรถที่เกี่ยวก็ลำบากนะครับผู้เกี่ยวก็จะลำบาก อ่ะ เบิ่งนำกันครับพี่น้องเบิ่งความสำเร็จนะครับมื้อนี้สิได้คืบหน้าขนาดใด นะครับสิได้ปูหลังคาบ่นะครับอ่ะติดตามกันต่อไปให้กำลังใจครับพี่น้องผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับมหายศพาเที่ยวนี่เด้อครับพี่น้องผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับ คลิปต่างๆคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้ไปเที่ยวทางใดก็เลยบ่ได้เข้าสู่รายการมหายศพาเที่ยว นะครับก็มีแต่พาพี่น้องเบิ่ง มหายศเฮ็ดงานครับเฮ็ดเฮ็ดงาน สร้างที่พักต่อบ้านอ่า ต่อบ้านนี่ครับ จัดตกแต่งสวนปรับภูมิทัศน์ นะครับให้ ดูดีแล้วครับพี่น้องเอา แดดฮ้อนมื้อนี้แดดฮ้อนหลาย แดดแดดแดดโอ้ยสิแม่นเพิ่นส่องแสงดี สิแม่นเพิ่นส่องแสงดีมื้อนี้ แดดอยู่พอสมควรครับพี่น้องผมเอา ลุงใหญ่ปรับแล้วเรียบร้อยนะครับกำลัง ขึ้นคานขึ้นข่าวครับ ขึ้นคานเมื่อวาน ลงข่าว แล้วก็ต่อ เพื่อให้ความมั่นคงให้มันเกิดความมั่นคงครับให้ได้ใช้ หลายปีครับพี่น้องเอา หลายปีเบิ่งนำกันครับพี่น้องเบิ่งนำกันครับ ดูด้วยกัน เฮ็ดงานตากแดดเอาเพราะว่าเร่งงานครับ เพราะว่ามื้ออื่นมหายศก็กลับอุบล กลับอุบลแล้วต้องเร่งงานให้มันแล้วครับเอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ ขอจบไว้เพียงนี้สาก่อนครับคืบหน้าจั่งใดจั่งสินำเสนออีกคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ